สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
ฉีดวัคซีนค่ะ
ประกาศย้ำนะคะเนื่องจากเคยจัดเห็น
วัคซีนอะไรคะ
จุดใบรับรองเนี่ยคนค่อนข้างมากเนาะ
วัคซีนไฟเซอร์ใช่ไหมคะ ฝาสีส้ม
ซึ่งเราเป็นกังวลไม่อยากให้เกิดการ
ใช่ปะ
อย่างนั้นนะคะ
เจ็บไหมคะ
ย้ำประกาศอีกครั้งเนาะ
เหมือนมดกัด
การขอใบ
เจ็บไหมคะ
เหมือนมดกัด
รับรองการฉีดวัคซีนนะคะ
เหมือนมดกัดเลยเหรอคะ <laughs> สบายใช่ไหม
ทุกคนนะคะน้อง
ชิลเลยนะ
เด็กๆก็ใช้
เนี่ ย ตอนนี้กำลังรอ
แอปพลิเคชันของหมอพร้อมได้นะคะ
เขาเรียกรออะไรนะ
เราดูอาการ
ไม่จำเป็นต้องไปขอใบปริ้นทุกคนนะ
สังเกตอาการค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ
ยกเว้นคนที่ ไม่มีมือถือไม่มีแอปพลิเคชันจริงๆนะคะ เราแนะนำขอให้ใช้แอปพลิเคชันหมอพร้อมเป็นหลักในการ
เพิ่งฉีดเสร็จใหม่ๆเลย ข้างหลังจะเป็นที่ฉีดยา
ขอใบรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ
นะคะ
แต่ถ้าหากว่าท่านกังวลใจ
อะไรนะคะ
ถ้าอยากเป็นที่ฉีดยา
ระหว่างที่นั่งรอนะคะ
ค่ะ
สามารถยกมือได้นะ